จะขอน้ำซุปแบบใส่ถ้วยเล็กๆมาหนึ่งอันจะนั่งซดไปด้วย ดีจนต้องโทรมาถามเนาะมาถามว่าใส่อะไรเข้าไปข้างในบ้างคะ
วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ซึ่งเอาจริงๆยุ้ยเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่เด็กยุ้ยงงมากว่าคนอะไรไม่เคยแก่ ไปเจอเขาเลยดีกว่า
ว้าว จะขอน้ำซุปแบบใส่ถ้วยเล็กๆมาหนึ่งอันจะนั่งซดไปด้วยระหว่างที่เรายังกำลังคุยกันอยู่เนี่ยเวลาเรามาสัมภาษณ์ใครแบบนี้ด้วยความที่จะเป็นดาราและคุณยูเป็นผู้ประกอบการมันดูเหมือนกับว่ามันคือแบบอ่ะซื้อรายการคุณสมไม่ได้ซื้อนะเจี๊ยบมีแบรนด์อาหารเสริมของตัวเอง
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณยูก็มีของคุณยู
ค่ะ
มันยากมากเลยในการที่แบบเราจะไปทานอะไรให้ใคร แล้วพอเราทานแล้วมันเห็นผลจริงๆตอนแรกที่เจี๊ยบทานเนี่ยจะไม่ได้ทานจากการที่เจี๊ยบรู้ว่ามีอะไรด้วยซ้ำจะรู้แต่ว่าอยากนอนหลับดีอยากหายปวดเมื่อยอยากแบบคลายกล้ามเนื้อคือพอมันหายปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เรากลับไปถามว่าเขาคืออะไรทำไมเขาทำแล้วมันหายได้แล้วมันก็คือคำตอบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
แบบ เฮ้ยมัน Amazing มากๆอะคุณยูขอบคุณมากแบบคุณยูอย่างตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชอยู่ร้านลูกชิ้นปลาของคุณยูชื่อยูลูกชิ้นปลาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ในเยาวราชวิ่งอยู่ในกะละมังนอนอยู่ในกะละมังลูกชิ้นจนถึงวันนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำยังไงที่มันจะต่อยอดเขาได้เหมือนคุณยู
ยุคิดว่าทุกอย่างอ่ะมันพิเศษได้ หมายความว่าถ้าเราจะขาย product อ่ะ product เราต้องพิเศษกว่าคนอื่นเขา และมันพิเศษยังไง จริงๆมันก็คือเรียกว่า know how เนาะสมัยนี้เนาะแต่หมายถึงว่า know ใน product ของเราอ่ะรู้เพื่อพัฒนาก่อนก่อนที่เราจะไปพูดว่ามันดีอ่ะมันดีจริงๆไหมแต่ถ้ามันดีจริงๆอ่ะคือมันจะยั่งยืนทางธุรกิจค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณยูแบบดีอ่ะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆก็
<chuckles>
Inspire by คุณโสภิตกับคุณยูค่ะ เป็นอาณาจักรอยู่ข้างบนนี้เลยเนาะ
ใช่อะใช่ค่ะ
เจ๋งอ่ะ
ใช่ค่ะพี่เจี๊ยบคิดว่าสามสิ่งที่ทำให้พี่เจี๊ยบมีความสุขคืออะไร สั้นๆชอบมาก <chuckles>
เอ่อครอบครัวค่ะ
ครอบครัว
ครอบครัวแล้วก็งาน
งาน
สุขภาพที่ดี
สุขภาพที่ดี
คือเจี๊ยบเพิ่งมารู้ตอนโควิดนี่แหละว่าไม่ว่าเราจะมีเงินทองมากแค่ไหนถ้าเราไม่ได้มีสุขภาพที่ดีมันก็คือจบอันนี้จริงๆต้องบอกเลยค่ะว่าเจี๊ยบเนี่ยได้รู้จักเอ่อ
ค่ะ
UNC มาสักพักใหญ่นะคะแล้วก็เจี๊ยบมีความรู้สึกว่าดีจนต้องโทรมาถามเนาะมาถามว่าใส่อะไรเข้าไปข้างในบ้างคะทำไมมันไม่ปวดกล้ามเนื้อทำไมมันนอนหลับดีมากอันนี้ทานสองเม็ดค่ะก่อนนอนอันนี้เช้าตื่นมาตอนเช้าทานหนึ่งเม็ดก่อนไปออกกำลังกาย
ค่ะ
รู้แค่นี้แหละว่าหนึ่งสองหนึ่งสอง <laughs> มันดีอ่ะเนาะขอบคุณคุณยูนะคะที่สร้างสิ่งดีๆมาให้ด้วย
ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ